ไปนู่นนะ
ครับ ผมไม่สบายแล้วล่ะครูเรื่อง
ก็เลยบ้านเงียบใช่ไหมเพราะว่าโซ่เงียบ
ใช่ครับ
เกี่ยวปะ
เกี่ยวครู ปกติผมเป็นคนเงียบ ผมกำลังทำสติอยู่ครับ ควบคุมสติตัวเอง
ควบคุมอะไรเห็นเต้นโยกโยกโยกเข้าไปเหมือนโยก
เมื่อวานโดนแม่ด่าเยอะ
อ๋อเมื่อวานเจอแม่ รู้จริงปะ
จริงครับแม่ด่าเป็นชุดเลย
แม่ว่าไง จริงต้องนะอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่ แม่เขาว่าเพราะแม่เขารักแม่เขาเป็นห่วง
ครับ
จริงเชื้อโรคว่าทำงานอยู่
<laughs> ทำจริง อยู่ข้างในมันก็
จนมันไปแล้ว ทิ้งโลกแล้ว เอาไปด้วยเข้าเย็นครับ